นี่เราเอง ชื่อเอิญ เราเป็นผู้หญิงที่ชอบดูบอลมาก เรียกว่าบ้าบอลเลยก็ได้ เราแฮปปี้มากเวลาได้ดู มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้ว ส่วนเชียร์ทีมไหนน่ะหรอ ใช่ เราเชียร์เมืองทอง เราเชียร์เข้าปีที่หกที่เจ็ดแล้ว ก็รักมาก ส่วนนี่พี่อาร์ต พี่เอิญ พี่ต้า คือคนที่เราเชียร์นั่นเอง แต่พอเอาเข้าจริงๆ เราก็เชียร์ทุกคนในทีมนั่นแหละ รวมถึงโค้ชด้วย แต่วันนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศไปดู บี จี แข่ง บอกเลยว่าสนุกมากๆ คุ้มค่าบัตรสุดๆ ส่วนนี่คืออารมณ์ของเราเมื่อคนที่เราชอบยิงเข้า นี่ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆ ขอบคุณทุกคนที่ดูเราจนจบ ไว้เจอกันใหม่สนามหน้า บ๊ายบาย